นี้มาสำรวจห้องน้ำกับจินนะครับ อันนี้ไม่มีฝา
เราเปิดได้ มันเป็นของนี่
ฝาค่อนข้างจะเก่านะครับขอดูหน่อย
เก่านิดนึงนะ
ภาพเก่ามากโซมมากเลยครับฝา ก็เดี๋ยวจะมาทำภารกิจนะครับ เปลี่ยนฝาชักโครกกัน เดี๋ยวเราคงต้องไป ซื้ออุปกรณ์ที่
ตอนนี้ไปกับจิ้นนะครับไปทำภารกิจกันวันนี้
ตลาดนะครับโอเคครับ
เพื่อที่จะไปซื้อฝาชักโครกกัน
อ่า
เพื่อมาเปลี่ยนให้กับทางวัด
อ่า
ตอนนี้เราก็มาถึงไหนแล้วจิ้น
ได้ นครนายกครับ
อ๋อถึงนครนายกแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ไหนดีก็บ่เฮาเหรอ ไปซื้อวัสดุ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูราคาเนาะ
ได้ครับ
ว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง
ได้ครับ
แล้วเราก็ค่อยตัดสินใจซื้อ โอเค
เราก็มาถึง
Global House แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราลงไป ดูสินค้ากันก่อนแล้วกัน
มาจิ้นไป
ได้ครับ
เราจะไปหาซื้อ
อันนี้ทางซื้อ ฝาครอบใช่ไหม
ได้ครับ
ไป let's go
ตอนนี้กำลังกลับมาแล้วนะครับกำลังจะไปที่วัดกันละ
อ่า
ลูกพี่นี อ่ะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้เลยนี่จิ้นไปเปลี่ยนยกไปจิ้นยกไปหมดเลย
หมุนน็อตออกหมุนน็อตออกเปิดมันน็อตจะอยู่ด้านใต้นะครับเก่ามากแตก นี่นะครับโอ้โห เยินมากเลยฮะ อ่ะดึงออกมา ดึงออกเลยดึงออกเลย ออกเนี้ย โอเค
เออ
ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใส่อันใหม่
ช่างจิ้นนะครับ ตึงมือนะมีช่างบอลมาช่วยคนนะฮะ ห้องนู้นด้วย เสร็จแล้วหนึ่งห้องครับ ห้องต่อไปแต่ละห้องนะครับโคตรเยินเลยนะฮะโอ้โห สุดๆนะครับน่าจะผ่านศึกมาเยอะ ดูนะครับโอ้โห ช่างบอลฮะช่างบอลรัดเอี่ยม กิ๊กกิ๊ก นี่นะครับเป็นไงบ้างครับยากไหมครับ
ดีครับผมสนุก
แถวเลย นี่นะครับเปลี่ยนใหม่หมด โอ้โห กิบกิบเลย สวยเลยครับ เหล็กเอาไว้ นี่นะครับของที่เสียแล้วทิ้งอย่างเดียว มีโอกาสหน้าเราจะมา สาธารณประโยชน์อีกนะครับที่วัดแคมโค้ง